STGT บวกขึ้นมา 20.79%แล้วก็พาให้หุ้น STA เนี่ยบวกตามขึ้นมาด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากอดคอกันบวกแบบนี้มีความน่าสนใจอย่างไรและราคาเหมาะสมควรจะเป็นที่เท่าไหร่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆช่องทางของ SBI Thai Online ไว้เลยค่ะ และจากกรณีที่หุ้นทั้งสองตัวนี้พุ่งแรงแบบนี้ เนื่องจากว่าทางสหรัฐมีการขึ้นภาษีนำเข้าถุงมือยางค่ะ เขาเอาไปเก็บจากจีนนะคะ เพิ่มขึ้นถึง 50% ในก๊อกแรกเท่านั้นค่ะ โดยจะเริ่มครั้งแรกนะคะในปี 68 ส่วนในปี 69 ถุงมือยางจากจีนเนี่ยจะถูกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเป็น 100%
ซึ่งในปัจจุบันนี้มีการเก็บภาษีนำเข้าถุงมือทางการแพทย์จากจีนอยู่ที่ 7.5%
สำหรับการนำเข้าถุงมือยางในสหรัฐนะคะ จะมีการนำเข้าจากประเทศมาเลเซียเนี่ยสูงที่สุดอยู่ที่ 47% รองลงมาก็จะเป็นไทยอยู่ที่ 28% นะคะ ส่วนจีนเนี่ยอยู่ที่ 22%และแน่นอนเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่ามีการเก็บภาษีจีนมากขึ้น ไทยก็น่าจะได้อานิสงส์นะคะ และหุ้นที่ได้รับอานิสงส์มากที่สุดก็คือ STGT ค่ะ รองลงมาก็จะเป็น STA นะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์ให้ราคาเหมาะสมไว้เท่าไหร่มาดูกัน
และสำหรับราคาเหมาะสมของ STGT นะคะ จะอยู่ที่ 15 บาทสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 14 บาทนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 12 บาท 20 และส่วน STA นะคะ นักวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่าน่าจะมีราคาเหมาะสมอยู่แถวแถว 33 บาท 70 สูงสุด และราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ 25 บาท 64 สตางค์ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะเข้าไปลงทุนเนี่ยอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อน เพราะว่าตัวเองไม่ได้ชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้เข้าไปไล่ราคาด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครค่ะที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนหุ้นอีกนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ไอทำไว้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับไอซ์ค่ะ จะได้ผลิตคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ส่วนใครที่อยากจะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นก่อนหน้านี้ไอซ์มีคลิปที่ทำไว้แล้วย้อนกลับไปดูนะคะ ส่วนลิงก์ bio เดี๋ยวไอซ์จะแปะไว้ให้ค่ะ